ครับผมได้มาเป็นเจ้าภาพโรงทาน ให้ได้จด รายนามมาแจ้งกับทางคณะกรรมการทางกรรมการก็ยินดีนะครับที่จะได้กล่าวเรียนรายนามให้กับบรรดาสภาได้ทราบว่า คุณป้าคุณพ่อคุณลุงครอบครัวนี้
ศรีคำพา อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่ ได้รับมอบหมายจากทางคณะกรรมการโรงเรียนพุทธโกสัยวิทยา เจ้าอาวาสวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร สุขุมกัญญาผู้ช่วยอธิการบดีท่านใกล้เรือนเคียงทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาตามที่กำหนด จะได้เริ่มประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
กาเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มะ
นะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
ยาธัมมานุปาทินา นิยาสังเกเลตสังเกเลสิกาธัมมาสังเกเลตสังเกเลสิกาธัมมาสวิตกาสวิจารธรรม
เพื่อความต่อเนื่องขอกราบอาราธนาพระสงฆ์เถรานุเถระในชุดที่สองนี้จำนวน8รูปได้โปรดเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล เพื่ออุทิศและภาวนาผลทักษิณา ลำดับที่4ท่านผอ.ฉลองจันทร์พลนะครับข้าราชการบำนาญ ลำดับที่5ครับท่านผอ.รุสุพางถิ่นเดิมครับ
วาดาวายธัมมิโน โกมาจิตวานิรุชันเต เตสังโฆปัสสโมสุโข
ในนามคณะสงฆ์คณะกรรมการคณะศรัทธาและศิษยานุศิษย์วัด ถิ่นนอกครับก็ขอขอบคุณ
สร้างวัตถุมงคล ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนนะครับที่เห็นอยู่ อย่างเช่นจะมีการสร้างพระพุทธ ถิ่นมหาสิริมุนีมงคล ให้ประชาชนพุทธศาสนิกชนทั่วไป นะครับได้นำไปเป็นที่เคารพบูชา สร้างองค์พระรูปไตรลื้อ นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นพระรูปปางมารวิชัย นะครับพระหัตถ์อุ้มบาตรขอฝนมีชื่อว่าพุทธบุตรกังโลกการนะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่ได้เริ่มสร้างขึ้นมาจนสำเร็จ มีการชักชวนให้พุทธศาสนิกชน สร้างนะครับมีหลายโรคแทรกซ้อนในที่สุดท่านก็ไม่สามารถที่จะต้านทานเพราะความเจ็บป่วยในร่างกายท่านได้ท่านได้มรณภาพลงนะครับ ด้วยวัยเพียง 44 ปี นะครับอันนี้ก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับศิษยานุศิษย์และคณะสัตยาอย่างยิ่งก็ขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดีด้วยด้วยจิตคารวะของครับ
รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิบูลพัฒนาโกศลเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่เจริญพร ท่านสมศักดิ์สุขประเสริฐท่านประธานฝ่ายฆราวาสท่านนายอำเภอเมืองแพร่พร้อมกับญาติโยมเจ้าคณะตำบลบ้านถิ่น ได้นำขันดอกไม้ธูปเทียน
ล่างนะครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการฝ่ายพิธีการจากสำนักงานวัฒนธรรม คณะกรรมการฝ่ายพิธีการจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแพร่ คณะกรรมการฝ่าย
ตั้งหลายมาลาตั้งกวางแก้ววิหารศาลางามเป่งป้อย มาลาตั้งลูกศิษย์ลูกแห่ศรัทธาใหญ่น้อยไว้ฮือเป่าหมอ มองได้ บัดนี้ศรัทธา มหามูลศรัทธาตั้งหลาย ก็มาสร้างวิมานผาสาทงามวิลาศเบาวรอันจังไม่ วิทวัฒน์ปราสาททองหากรุจนาทุกแต่งทุกที่แห่งตามกลาง ดินจะเป็นวางตรงเหตุงามพระเนตรสุพรรณเสาของยันถอยที กงกามกี่หงมันเบ่งสะปาออกทุกฝ่ายตั้งขันง่ายใจควบลูกหน้ากวบหลังจ้อง เสากอมนั่นหนา ประดับด้วยแก้วงามเลิศแล้วด้วยคำแด ง ของพระแสงจ้อยโจดงามแต่โสดรังสีประดับด้วยแก้วมณีตั้งแต่งตั้งสี่เจนจตุราชลายวงพระตูโขงปิจักคือแต้มลูกเทวดา ถือดอกไม้ ประนอมมือขึ้นไหว อยู่สันลอน โอกาสนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีได้ถวาย ไฟพเนียง จุดถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิบูลพัฒนโกศล ท่านนายกเทศมนตรีได้จุดไฟ แล้วก็ถวายให้หลวงพ่อหลวงพ่อจะจุดไฟแม่แก้วแล่นเข้าสู่ปราสาท
พอละครับ
นิมนต์ท่านอาจารย์วิทยวัฒน์ครับ
คนตุ๊กคนจนคนมั่งคนมีคนดีคนหายกระต่ายมอดไม่เป็นดินแม้แต่ตุพระผู้ทรงศีลยังโม้ยจีวินนอนตายคว่ำหน้า ร้อนเอาอะหยังก็ลุงแม่ป้าแผ่นพระสุธายังมั่งมาหินมาผาก้อนเต้าหัวจ้างยังหูแตกมั่งเป็นหอยฮิหาไปเตอะบ่ท่าไปคอยเงินกองเต้าดอยเอาไปตวยบ่ได้ ถึงเป็นเจ้าจ้างมหาเศรษฐีชื่อเสียงบ่ดีไผบ่อวดอ้างชื่อเสียงท่านพระมหาพิเชษชาญนั้นดีแม้นตายกระด้างยังมีคนอวดละไว้ ดินสู่ดินลมสู่ลมไฟสู่ไฟน้ำสู่น้ำสาธุ สาธุ สา ธุ
ทองจังเฮดีปากกองเสียงตื่นต้องโดยสัพพใจสลนาย จากเฮสันสนันด้วยเป็นบาจา
ลูกหลานหยุดดับเพลิงสตาร์ทเครื่องเน้อ
กับด้วยเสียงเปียงนั้นตกดี
ละเด็กละอ่อนอยู่เฉยๆนะลูกเด้อ
คือจักคือแต่งเครื่องเล่นหลายภาคการ เป็นพระมารดังกล่าวมานี้แล้ว วิจักแต่งไฟมาแค่เข้าแล่นตาม ดินผ่องก็จากปาบินเลี้ยวแหลมบ่ฟ้า โลกขวางดังเสียงแซม บอกไฟโลกหัวแหลม
บัดนี้
เลยกา
เทวดาเจ้า หมื่นโลกจักรวาลเทวโลกยมโลกเจ้าทั้งหลาย จะได้นำไฟทิพย์ลงมาเพื่อจักสลาย สรีระร่างสังขารธรรมของพระมหาพิเชษฐาน หรือว่าทุเอาจิน เทวดาขึ้นยาขึ้นถอกขึ้นถอกจะเผาดีจ้าบ่เผาดีจ้าเจอเทวดาเจ้าทั้งหลายเน้อลงมาเผา สรีระร่างสังขารธรรมของทุเอา ศรัทธาจะฮื้อเผาก็ เผาก็ว่าบ่เผา
เผา
เผานอก ถ้าบ่เผาจะเจอเทวดาปิ้งเนอะอ๋อให้เทวดาปิ้งอยากจะเผาเนี่ย ศรัทธาจะฮื้อเผาก็ เผานอกศรัทธานอก เผานอกถ้าเผาขอสาธุพร้อมกันเนอะสาธุสาธุ สาธุ
ปีจะแบ่งไป
ศรัทธานั่งลง
มาแก้วแหลมตามดินผ่องก็จะปาบินเลี้ยวแหลม
อยู่ในอาการที่สงบเนอะ
บอก บอก มีตังบอกไฟ ลูกยิง
ช่างภาพอยู่ห่างๆหน่อยเนอะหมู่ตายหก
บอกดังตัวนางนี้เป่าเปิบอย่างว่าเมื่อ มีตังโลภกามเมื่อตัวเติมโลกมาเพิ่มวิกินโภคาน บอกไว้ลูกหวานดังเสียงแสน บอกไว้ลูกหัวแหลมเสียงสนแหลมเกินตา เกิดจอคงพระสาแก้ว จา จา จาจาแล้ว แลน ลอ
สถานกำกองไปอยู
นาลา ปลอกพักไผ่ไปสั่งไงดอกน้อย เข ดอกไส้เจจนจะโปกล้นล้วนแดง ตัวพนมและไฟเข้าตอกตั้งไฟดอกและไฟเขียว โลบมอมปีตัวใหญ่แต่จะขึ้นจะของ โลบไปพื้นนอนแก้มปูนบอนแก้มดอกเป็นที่เล่าโลกสงสารด้วยพระการดังกล่าวมานี่แล้วไฟมาแก้วก็ไม่แยกเป็นเปียว ควันไฟเขียวสวัสดสวัสดน้ำเต็มหยาดของหลวงควันไฟมัวจะจอดสลดขึ้นตามหาวปานดันน้ำไฟเขียว เจ้าฟ้า จะปานดันจะบินมอง ว่าลมเกียว
ห้ามตางบนห้ามเปิดกันเนอ
เกี ยว
ไม่ครับ
เกียว
ตอนนี้ไผไปตำบลห้ามไผเข้ามานะครับ ให้พี่น้องอยู่เฉยๆ
ปัญ ปัญจักโลก พระสัจเจ้า
บัดนี้
สาธุเอามาพิเศษชั้นเป็นเจ้าไปสู่สวรรค์และเด
พระปุยอิน ได้ล่ำให้ ต่อไปให้เนอ เราไปล่ำให้ คุณย่า ดอกไฟดอกนี้ไปใส่เนอ
อ้าววัด โอ้ยนั่นเนอะ
เลย
เยวาปนาตัสสะ สมาเย
รถพี่น้องลูกหลานรถ
เยปิอติป
ดับเพลิง
ติจาส
มาตั้งก็
มุปันนา
รถดับเพลิงสตาร์ทเครื่องของทุกที่เด้อ
โรปิโนสัมมาทิเว
อยู่ตามจุดเด้ออยู่ตามจุด
กุศ ลปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทสัจ คัตตโมรูปขันโตยังทิตังอภิ
มันไหนมันต้องไปขวางศาลาของวัดมันเรื่องของศาลาบอกเนอะปล่อยของยากคนเดียว
ยังโวจติรูปขันโตสังฆโม
เอาน้ำพรมหลังคา เอาน้ำพรมหลังคา เอาน้ำฉีดพรมหลังคา พรมหลังคาศาลาบาทนี่ จะไปอยู่ที่ใจคาเอาน้ำพรมหลังคา
สังฆาริตังสังวิปโยเทนะสัมปโยตังสังฆาริตังปัญญาติโยคันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจะปัญญาติอินทรียปัญญาติโภคาลปัญญาติกิปริหานาธัมโม ปริหาธัมโมเทตนาภะโพ
ฉีดปีกนกกัน แล้วตาโต๊ะตาโต๊ะ ฉีดเลย ที่แม่ ปอก่อน การมัดไฟได้เลยฉีดตั้งขึ้นการมัดไฟปอก่อนให้ปอก่อนน้ำในปอก่อน น้ำในปอก่อน ปอก่อนฉีดตั้งขึ้นการมัดไฟ ตะวันตกมัดไฟการมัดไฟได้เลยการมัดไฟ
เทนะนิมเหวะวัตเทนะนะหิริกาหาติภุคาโลปะระปฏิยติตตะปะระมะเทนะเตนะวะตะเลวะ
น้ำในปอก่อนปอก่อน ปอก่อนน้ำปอก่อน
โตโตภุคาโลปะระปฏิติตตะปะระ ปะกันติวะตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภา เว นะสัทธา โส ทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตา สัพ
ฉีดหลังคาของกำเนิดฉีดหลังคาของกำ
เว นะสัทธา
ฉีดหลังคาของกำ
หลังคาหลังคา
หลังคา
ศาลาบาทที่หลังคาศาลาบาทครับ
มังคลัง คันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต